หมายเหตุ คลิปวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาวิทยาการจัดการเรียนรู้ของเลขที่ สองศูนย์เจ็ด นายเอกรินทร์บุญมั่น รับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนในรายวิชาอ่าคิดว่าคุณครูสอนวิชาอะไร
คณิตศาสตร์
อ่าสอนคณิตศาสตร์วันนี้จะสอนคณิตศาสตร์แต่คุณครูคิดว่าคุณครูเรียนวิชาอะไร อ่ะเราวัดให้เราก่อนให้เราก่อนให้เราก่อน คิดว่าครูสอนวิชาคิดว่าคุณครูเรียนวิชาอะไร
คณิตศาสตร์คณิตศาสตร์
ไม่ถูก
ไทยไทย
ไม่ถูกตอบ
สังคม
อ่าถูกต้องสังคมอ่าโอ้ยเพื่อนหน่อยอ่ะคุณเป็นรางวัลให้ คุณครูชื่อดิสอศรีนะคะก็ปัจจุบันคุณครูเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีคณะครุศาสตร์สาขาวิชาสังคมศึกษานะคะ ก่อนเราจะอันนี้ก่อนเรามาทำความรู้จักกันก่อนคุณครูยังไม่รู้จักชื่อทุกคนเลยอ่ะเริ่มแนะนำตัวจากคนนี้ก่อนค่ะ ที่ครูจะมาสอนเรื่อง นับเลขอ่ะเรียนกันหรือยังเลขตัวเลขที่ดูอาราบิก
นก แย่แย่
อ่า เอาตัวเลขไทยรู้จักตัวเลขไทยไหม อ่าตัวหนังสือรู้จักไหม อ่าเรามาสร้างกฎกติกากันดีกว่าถ้าคุณครูมีคำถามนะคะให้ถ้าใครอยากตอบให้ยกมือนะคะโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคค่ะอ่า ก็ ก่อนจะมาเริ่มกิจกรรมคุณครูจะพามาร้องเพลงนิดๆหน่อยๆอ่า ให้ลองตามคุณครูจะร้องมันจะเป็นตัวอย่างนะคะคุณจะร้องให้ฟังหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่มาดูสิ มาดูสิตัวฉันนี้เป็นลูกหมาตัวฉันนี้เป็นลูกหมา ฮงฮงฮง ฮงฮงฮงอ่าอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้น หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่มาดูสิ มาดูสิตัวฉันนี้เป็นลูกแมวตัวฉันนี้เป็นลูกแมวเมีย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 วหนึ่งคนนี้ คำถามอ่ะปัจจุบันนี้นะคะก็มีเราจะเห็นพบเห็นตัวเลขในชีวิตประจำวันอ่ะ
โอ้โห
นักเรียนคิดว่านักเรียนพบเห็นตัวเลขในที่ไหนบ้างใครมีคำตอบแล้วยกมือหนึ่งสองสามยกมือค่ะ อ่ะเคยเห็นตัวเลขที่ไหนบ้าง
ที่
อ่ะใบไม้ใบไม้ที่ไหนครับ
นี่แหละมันมีเยอะ
อ่ามีตัวเลขอ่า
นับไปเฮ้ยหนึ่งใบนี่
อ่าโอเคอ่ะใครเคยเห็นตัวเลขที่ไหนบ้างยกมือค่ะ เคยเห็นตัวเลขที่ไหนบ้างในชีวิตประจำวันอ่ะสองคนนี้ตอบอะไรคนนี้ตอบก่อน
ที่มัน
ที่ไหนคะ อ่าวันที่เราเห็นที่วันที่ด้วยอ่ะเห็นที่ไหนครับ ไหน อ่าแม่สุคูณ อ่าส่งขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนๆหน่อยค่ะ อ่าปัจจุบันนะคะเราจะเห็นตัวเลขไม่ว่าจะเป็นอ่านาฬิกาก็เป็นตัวเลขนะนาฬิกา เด็กๆดูนาฬิกานาฬิกาเป็นหรือยัง เป็นจริงเหรอ อ่าเห็นป้ายทะเบียนรถยนต์ไหม อ่าเคยไปร้านสะดวกซื้อกับพ่อกับแม่เคยเห็นราคาสินค้าไหม อ่า ใครเคยซื้อขนมบ้าง อ่า ซื้อหมดเลย อ่าเอาต่อไปคุณครูจะมาเขียนให้ดู สามตัวเลขนี้มีความเหมือนและแตกต่างกันยังไงใครตอบได้ยกมือค่ะ อ้าวยกเร็วกว่าเหมือนกันยังไงคะ
เหมือนกัน ไม่มันไม่เหมือนกันตรงที่ มีตรงนี้
อะไรนะคะ
มันไม่เหมือนกันที่ตรง
อ่า แล้วแตกต่างกันตรงไหนยังไง
นั่นมันเป็นตัวหนังสือแต่อันนี้มันไม่ใช่ตัวหนังสือ
อ่าโอเค ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่าตัวนี้เรียกว่าตัวเลข อ่า อ่านพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสาม อ่า ใครมีสีมาเมื่อกี้ใครมีสีมาเมื่อกี้ อ่า โอเค ต่อไปนะคะเราเราจะมาตอบคำถามอ่ะคุณครูเราจะหู อ่าถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสอง สาม อ่าน้องคนนี้ยกก่อน สวย โอเค อ่า อ่าพร้อมไหม โอเค นะ
หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า เจ็ด สองสี่ แปด เจ็ด
การที่
สาม ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
โอเคปรบมือให้เพื่อนเลยค่ะ อ่าตัวเลขนี้เรียกว่า ตัวหนังสืออ่าโอเค อ่าเราพร้อมกันนะคะ อ่า ใครสิบแล้วใครสิบแล้ว ต่อไปเอาเรามาแยกไปก่อนเอาฝั่งนี้แถวก่อนฝั่งนี้แถวก่อนเอาฝั่ง
หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า หก เจ็ด แปด สอง เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
อ่าปรบมือให้เพื่อนเลยค่ะ เอามานั่งลงไป ตอนเพื่อนตอบคำถามทุกคนอย่าพูดสวนเพื่อนนะคะเดี๋ยวเพื่อนลืม เอาสีอะไรคะสีน้ำตาลหรือว่า เอาโคลาหรือสตรอเบอรี่คะ
สตรอเบอรี่
โคลาโอเคค่ะ
สตรอเบอรี่
เลขอาจจะเป็นนะคะเราจะอ่านตัวเลข เลขนี้อ่านว่าอะไรครับ
หนึ่งร้อยสามร้อยยี่สิบสาม
อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบสามเมื่อกี้ใครตอบ เอารสอะไรดีสตรอเบอรี่โคลา เอาอะไรอ่ะทุกคนเอามือจับหู เอามือจับหู หนึ่งส องสาม อ่า อ๋อ
โอเคโอเค
อ่า เลขตัวนี้อ่านว่าเลข
ร้อยเจ็ดเจ็ดร้อย ร้อยสิบเก้า
อ่าทุกทุกคนถูกต้องไหมคะ อ่าเราไม่เคยเลยนะคะ ตัวเลขตัวหนังสือนี้อ่านว่าอะไรหนึ่งสอง โอเคอ่านว่า
แปด
อาประมือค่ะ
ร้อยสิบสอง
ไปคุณจะพาเข้าสู่กิจกรรมเกมของเรากันนะคะ เกมนี้มีชื่อว่าหาคู่โชคชะตา ทุกคนเงียบก่อนทุกคนเงียบก่อนอ่าทุกคนเงียบก่อน กติกาของเรานะคะคุณครูจะแจกการ์ดตัวเลขให้ มันจะเป็นทั้งตัวเลขไทยตัวอาราบิกหรือว่าอาจจะเป็นตัวหนังสือก็ได้ เช่นตัวเลขนี้นะคะคือ แปดร้อยแปดสิบสามตัวนี้ก็เป็น แปดร้อยแปดสิบสามครูจะแจกตัวเลขให้นะคะให้เด็กๆทุกคนจับคู่ที่มีความหมายเดียวกัน เช่นอ่ะคนนี้ได้แปดร้อยแปดสิบสามคนนี้ได้แปดร้อยแปดสิบสามก็หาคู่กัน ก็จับคู่กันแล้วก็เมื่อได้คู่กันแล้วนะคะคุณครูจะมี ตัวเลขหน้ากระดานนะคะ ให้เราไปติดนะโอเคไหม โอเคไหมคะ อันนี้ใครไม่เข้าใจกติกาไหม
เข้าใจ
อ่าเพื่อนยังไม่เข้าใจกติกา
เข้าใจ
อ่าเอาใหม่
เข้าใจ
ใครยังไม่เข้าใจกติกายกมือขึ้น อ่าครูจะพูดคำอีกรอบนะคะคุณครูนะคะจะแจกการ์ดบัตรให้คนละหนึ่งใบ
มันหลุด
ขอบคุณค่ะครูจะแจกการ์ดบัตรให้คนละหนึ่งใบ นะคะแล้วก็ให้เด็กๆนะคะไปจับคู่ ตัวเลขที่มีความหมายเดียวกันเช่นตัวเลขนี้คือแปดร้อยแปดสิบสามที่เป็นตัวเลขอาราบิกแล้วก็ตัวนี้คือแปดร้อยแปดสิบสามที่เป็นตัวเลขไทย แล้วก็จับคู่กันแล้วจะมีคำศัพท์ตัวเลขที่อยู่บนกระดาษให้ติดโอเคไหมคะ เอาโอเคค่ะ กติกาของเราก็คือ ถ้าใครได้บัตรแล้วนะคะก็ให้หาคู่ที่มีตัวเลขเหมือนตัวเอง ใช่ครับถ้าเจอเสร็จ ถ้าเจอแล้วนะคะก็จะให้จับคู่แล้วเอามาติดเห็นไหมข้างหลังมันจะมีที่ติด แล้วเมื่อเอามาติดนะคะก็จะมาติดตรงนี้เป็นคู่นะคะที่มีตัวเลขเดียวกันเช่นของคุณครูอาจจะมีหนึ่งคนที่คู่ได้คู่กับครู จะมีหนึ่งคนที่คู่กับครูนะคะคือ อ่าอย่างเช่นตัวนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดก็จะมาติดตรงนี้ อ่า อย่างนี้อีกคนนึงที่คู่ก็จะมาติดตรงนี้ไหมโอเคไหมทุกคนพร้อมไหม อ่าแป๊บนึงคุณครูขยับตัวที่ก่อน อ่าทุกคนพร้อมไหมทุกคนพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้ว ทุกคนยืนขึ้นแล้วหาคู่ของตัวเองค่ะ ตัวเลขด้านหน้านะคะก็จะเป็นตัวเลขท้ายเราได้ติดแล้วก็ตัวหนังสือเช่นตัวเลขนี้ ตัวเลขนี้คือตัวเลข หกร้อย อ่าพร้อมนะครับ
หกร้อยเก้าสิบ
อ่ะใครรู้ชุดเอาไหมอ่ะพร้อมกัน อ่าตัวเลขนี่คือตัวอาราบิกตัวเลขนี่คือ และตัว นี่คือ อ่าโอเคปรบมือให้ตัวเองครับ อ่ะปรบมือให้ตัวเองอ่ะทุกคนปรบมือให้ตัวเอง อ่า อ่าเกมต่อไปนะคะ อ่ะทุกคนเงียบก่อน เกมต่อไปนะครับชื่อว่าเกมแต่ขอนได้แต้ม อ่ากติกาคือมีอยู่ว่า คุณครูนะคะจะแบ่งพวกเราเป็นสองทีม จะแบ่งพวกเราเป็นสองทีม โดยเมื่อแบ่งเป็นสองทีมแล้วนะคะคุณครูจะมีตัวเลขต่างๆ บนกระดานให้ทุกคน อ่ะ อ่ะต้องก่อนจะเวลามาก นับคู่กันก่อน คุณครูจะส่งโดยการให้นับเลขหนึ่งและสองเป็นภาษาอังกฤษ อ่า โดยเรียงไปเรื่อยๆนะครับ อ่าทำให้ทุกคนเงียบก่อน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 โอเค อ่านับ one เอาใหม่ one เอาใหม่เอาใหม่คือนับ one และ two นะ ใครได้ one ยกมือขึ้นครับ เอา นับ one ฝั่งนี้ นับ one อยู่ฝั่งนี้นับ two อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เอาไปกันค่ะไปกันค่ะ วันฝั่ง two ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นครับไปทางนู้น วันอยู่ฝั่งนี้นะคะ two อยู่ฝั่งนี้ อ่ะต่อไป ครูจะมีไม้แตะ อ่ะทุกคนนั่งก่อน นั่งลงนั่งลงนั่งลงพื้นนั่งลงพื้นก่อนนะคะ ใครไม่เงียบ ใครไม่เงียบครูจะไม่แจกขนมเกมนี้ อ่าครูจะแจกให้นะคะฝั่งละหนึ่งอัน อ่าฝั่งนี้จะเป็น ฝั่ง one อ่าถือไว้ อ่ะอยู่อยู่นิ่งๆครับเป็นมงคลฝั่งนี้ฝั่ง two โอเค ทุกคนคุณครูสู้เสียงเราไม่ไหวทุกคนเงียบก่อนนะคะ ตามกติกา อ่าทุกคนคุณครูจะอธิบายกติกาให้ฟัง ใครยังคุยใครยังคุยอยู่ครูจะไม่แจกขนม ใครยังคุยอยู่คุณครูจะไม่แจกขนมนะคะ อ่าฟังฟังก่อนอ่ะ กติกานะคะคุณครูจะให้ทีมแต่ละทีมนะคะส่งตัวแทนมารอบละหนึ่งคน รอบละหนึ่งคน คุณครูจะสุ่มตัวเลขให้ เช่นตัวเลข สามร้อยเจ็ดสิบสาม ภาพใหม่สามร้อยเจ็ดสิบสามตรงกับตัวเลขไหนบนกระดานนะคะให้ทีมนั้นวิ่งไปแตะทีมไหนแตะก่อนจะได้หนึ่งแต้ม เราจะเล่นครบกระดาษที่คุณครูมีอยู่นะคะ แต่ตรงนี้ค่ะเอาเอาขอนมาแตะ โอเคโอเคไหมโอเคไหมคะ อ่ะทุกคนทำเลย อ่าถ้าพร้อมแล้วส่งตัวแทนคนแรกมาค่ะ และทีมที่ชนะคือทีมภูค่ะ ต่อแถวแล้วสนุกค่ะ ต่อแถว กิจกรรมสุดท้ายของคุณครูนะคะคือ อะไรที่คุณไปกิจกรรม อ่าคุณครูจะแจกกิจกรรมให้ทุกคนนะคะทำเติมคำในช่องว่างนะคะของตัวเลข อาแจกก่อน กิจกรรมนะคะไปกิจกรรมของเรานะคะก็ คุณครูนะคะก็จะให้ตัวเลขมาเป็นตัวเลขอาราบิกตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือนะคะเพื่อจะให้ทุกคนนะคะเติมคำในช่องว่างเช่น ตัวอย่างนะคะ ตัวเลขอาราบิกคือห้าสิบเก้าตัวเลขไทยคือห้าสิบเก้าเติมคำในช่องว่างเขียนให้ถูกต้องนะคะต้องเติมตัวหนังสือนะคะโอเคไหม ค่ะทุกคนทำได้ค่ะ ถูกผิดไม่เป็นไรนะ เอาเอาคนเอาคน อ่าอ่าทุกคนได้ขนมทุกคนอยู่ใช่ไหม อ่าโอเค ก็เอาคำถามสุดท้ายคำถามสุดท้าย คุณครูชื่ออะไร อ่าทุกคนเอามือจับหูมือจับหู เอาฝั่งนี้ก่อนเอาฝั่งนี้ก่อน อ่า เราแข่งเป็นโตดีกว่าแข่งเป็นโตเอาตัวนี้ก่อนนะเอาตัวสามตัวนี้ก่อน อ่ะยกหนึ่งสองสาม อ่าคนนี้ได้ก่อนเดี๋ยวคุณครูกินก่อนเดี๋ยวคุณก่อนคุณก่อนอ่ะตัวที่สอง หนึ่งสองสาม อ่ะคนสวยตรงกลางนะต่อไป อ่าทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเค เอามา โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว หนึ่งสองสาม